กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูได้เข้าใจเรื่องสันตติรูปที่เป็นดั่งการสืบต่อของรูปธรรมไปแล้ว แต่หนูสังเกตว่า ในระหว่างที่สิ่งต่างๆดำรงอยู่นั้น มันไม่ได้คงสภาพเดิมตลอดไป แต่มีการเสื่อมลงหรือเก่าลงอยู่ทุกขณะ เช่นร่างกายที่แก่ชราลง อาคารบ้านเรือนที่เก่าทรุดโทรม สภาวะที่เป็นความแก่หรือความเสื่อมนี้ คืออะไรกันแน่เจ้าคะ หนูอยากจะขอความเมตตาจากหลวงพ่อ ช่วยวิเคราะห์เจาะลึกไปที่ชรตารูป หรือรูปคือความแก่เจ้าค่ะ
เจริญพรโยมวาสนา โยมได้ถามถึงอาการที่เป็นดั่งเงา ที่ติดตามรูปธรรมทุกชนิดไปยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชรตารูปนี้คือเครื่องหมายแห่งความไม่เที่ยงที่ปรากฏชัดเจนที่สุด ทำให้เราเห็นถึงความจริงที่ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ย่อมต้องเสื่อมสลายไป วันนี้หลวงพ่อจะอธิบายถึงปรมัตถ์แห่งความเสื่อม ให้โยมได้เข้าใจ ก่อนอื่นมาดูสภาวะความหมายที่แท้จริงของมันก่อน คนทั่วไปเมื่อพูดถึงความแก่ก็จะนึกถึงผมที่หงอกขาว ผิวหนังที่เหี่ยวย่น หรือร่างกายที่อ่อนแอ แต่นั่นเป็นเพียงบัญญัติทางโลกที่มองเห็นเป็นผลลัพธ์สุดท้าย ในทางปรมัตถ์แล้ว ชรตารูปคือสภาวะรูปธรรมที่เป็นความแก่หรือความทรุดโทรมของกลุ่มรูป มันคืออาการหรือกระบวนการที่กลุ่มรูปนั้นๆ ถึงจุดที่สุกงอมเต็มที่แล้ว และกำลังดำเนินไปสู่ความแตกสลาย เป็นความเสื่อมคุณภาพที่เกิดขึ้นในทุกขณะจิต อุปมา ชรตารูปเปรียบเหมือนผลไม้ที่สุกงอมเต็มที่แล้ว กลุ่มรูปเปรียบเหมือนผลไม้บนต้นไม้ เมื่อมันยังดิบอยู่ อุปัจจยะ มันก็ค่อยๆเติบโตขึ้น เมื่อมันเจริญวัย สันตติ มันก็ยังคงสภาพดีอยู่ แต่เมื่อใดที่ผลไม้นั้นสุกงอมเต็มที่แล้ว ความเสื่อมก็จะเริ่มเข้ามาครอบงำทันที สีสันก็จะเริ่มคล้ำลง เนื้อจะเริ่มนิ่มเละ และกำลังจะเน่าเสียในไม่ช้า ชรตารูปก็เปรียบเสมือนสภาวะที่สุกงอมเต็มที่นี้เอง มันคือจุดเปลี่ยนจากความเจริญไปสู่ความเสื่อม
ถ้าเช่นนั้นลักษณะเฉพาะของมันก็คือความเป็นของเก่าใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้อง ลักษณะเฉพาะของมันคือปุราณภาวะลักษณะ คือมีความเป็นของเก่าเป็นลักษณะ ลักษณะเฉพาะของมันคือการหมดสภาพใหม่ หรือการก้าวเข้าสู่ความทรุดโทรมของกลุ่มรูป อุปมา เปรียบเหมือนเสื้อผ้าที่ผ่านการใช้งานมานาน เสื้อผ้าตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมา ย่อมมีสีสันสดใส และเนื้อผ้าที่แข็งแรง แต่เมื่อผ่านการซักและการใช้งานไปนานๆ สีก็จะเริ่มซีดจาง เนื้อผ้าก็จะเริ่มเปื่อยยุ่ย ชรตารูปก็เปรียบเหมือนคุณสมบัติของเสื้อผ้าที่เก่าแล้ว ลักษณะเฉพาะของมันคือการสูญเสียความใหม่ และแสดงอาการเสื่อมสภาพให้เห็น
เมื่อลักษณะของมันคือความเป็นของเก่า หน้าที่ของมันก็คือการนำไปสู่ความแตกสลายใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้วโยมวาสนา รสกิจหน้าที่ของมันก็คือวินาสูปนยนะรสะ คือมีการน้อมนำไปสู่ความพินาศเป็นหน้าที่ หน้าที่ของมันคือการชักนำหรือผลักดันกลุ่มรูปนั้นๆ ให้เคลื่อนเข้าไปใกล้ความแตกสลาย หรือความดับไปทุกขณะ อุปมา เปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเล กลุ่มรูปเปรียบเหมือนเรือที่ลอยอยู่ในแม่น้ำชรตารูปก็เปรียบเหมือนกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราด หน้าที่ของกระแสน้ำคือการพัดพาเรือทุกลำให้ลอยไปสู่ปากแม่น้ำคือความแตกสลายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ไม่มีเรือลำใดสามารถต้านทานกระแสน้ำแห่งความเสื่อมนี้ได้เลย
เป็นอุปมาที่ทำให้หนูเห็นภาพชัดเจนมากเจ้าค่ะ แล้วอาการที่ปรากฏของมันเป็นอย่างไรเจ้าคะ
ปัจจุปฐาน อาการที่ปรากฏ แก่ปัญญาของโยคีคือทติวิคาตปัจจุปฐานะ คือมีการทำลายความตั้งมั่นอยู่ เป็นอาการปรากฏ เมื่อโยคีกำหนดพิจารณาอย่างละเอียด จะเห็นว่ารูปธรรมทั้งหลายที่ดูเหมือนตั้งมั่นอยู่นั้น แท้จริงแล้วกำลังเสื่อมคุณภาพ และถูกบั่นทอนลงไปในทุกขณะ อาการที่สูญเสียความมั่นคง และความทรุดโทรมที่ค่อยๆปรากฏนี้แหละ คืออาการปรากฏของชรตารูป อุปมา เปรียบเหมือนการเห็นน้ำแข็งที่กำลังละลาย เมื่อเรามองดูก้อนน้ำแข็งที่ตั้งอยู่นอกตู้เย็น แม้ในตอนแรกมันยังคงรูปเป็นก้อนอยู่ แต่เราก็จะสังเกตเห็นหยดน้ำที่ค่อยๆไหลซึมออกมาอยู่ตลอดเวลา การละลายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้ คืออาการที่แสดงให้เห็นว่า ความตั้งมั่นของก้อนน้ำแข็งกำลังถูกทำลายลงไปตลอดเวลา การเห็นความเสื่อมที่เกิดขึ้นกับรูปธรรม ก็คืออาการที่ทำให้เรารู้ถึงการทำงานของชรตารูป
แล้วเหตุใกล้ที่ทำให้เกิดผลไม้ที่สุกงอมหรือกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดนี้ คืออะไรคะ
ปฏฐาน เหตุใกล้ให้เกิดนั้น คือรูปที่ถึงความแก่นั่นเอง เช่นเดียวกับลักษณะรูปอื่น รูปนี้ไม่มีสมุฏฐานของตนเอง แต่เป็นสภาวะที่อาศัย รูปที่เกิดจากสมุฏฐานทั้งสี่ที่กำลังดำเนินไปสู่ความเสื่อมนั้นในการปรากฏตัว หากไม่มีรูปที่กำลังเสื่อม ก็ย่อมไม่มีสภาวะที่เรียกว่า ความเสื่อมปรากฏขึ้นมาได้ ดังนั้นนโยมวาสนา เมื่อโยมพิจารณากายนี้แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงไปสู่ความแก่ชรา ขอให้โยมจงใช้ปัญญาพิจารณาให้ทะลุเข้าไป ให้เห็นว่ามันคือการทำงานของชรตารูป ซึ่งเป็นอาการที่เป็นสากลของรูปธรรมทั้งปวง มันเป็นเพียงกระบวนการเสื่อมสลายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกขณะจิต ไม่ใช่ตัวเราที่กำลังแก่ เมื่อกำหนดรู้ได้เช่นนี้ ความหวาดกลัวและความเศร้าโศกในความแก่ชรา ก็จะค่อยๆคลายลง เหลือเพียงการเห็นว่ามันคือ สัจธรรมที่สรรพสิ่งทั้งปวง ต้องเผชิญอย่างเท่าเทียมกันเท่านั้นเอง
สาธุ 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 เจ้าค่ะหลวงพ่อ หนูได้เข้าใจแล้วว่า ความแก่ที่เราหวาดกลัวกันนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงอาการอย่างหนึ่งของรูปธรรม ที่เกิดขึ้นและดำเนินไปตามธรรมชาติ หนูจะนำความเข้าใจนี้ไปเพียรพิจารณาเพื่อทำลายความยึดมั่นในวัย และความหนุ่มสาวต่อไป กราบนมัสการเจ้าค่ะ